กับสวัสดีค่ะวันนี้มาพอครับไอเด็กหญิง เล็กคือเก่าจ้ามื่อนี้บ่ได้เรียนจ้าโดดเรียนคือเก่าจ้ามื่อนี้หาอยู่หากินคือเก่าจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าวันนี้มาพอกับลุยจ้า โดนเลี่ยนมากคือกันค่ะ
สวัสดีค่ะซาจักหน่อยจ้ะย่างบ่ไหวคือหมูไหมอ้วน
ตอนนั้นมันก็ยังอยากมานํอยู่
ได้ยินไหม
จ้ามื่อนี้สิพาพี่พาน้องมาตำมานี่นะจ้าเนี่ย
ทำยังเว้ย
ตำมันเขาเขาเอิ้นอีหยังนะ
สบายนางภาษาไทย ภาษาบ้านเฮากับผ้าขี้ริ้ว
ตำ สบายนางแซ่บๆจวดๆน้ำกันจ้ามื้อนี้ก็ อยู่บรรยากาศก็ดีแน่สักหน่อยได้อจ้ามื้อนี้ เอ้ย
อย่าว่าได้
ว่า
สิตำบักเครือเครือให้กูกินเบิดหน่วยนะ
ไม่นี่แหละของแซ่บ
เผ็ดหลายยาย
เออ พอละ
ไอ้บอก
เผ็ดหลายยาย
พอละ
กูญาติ
ใส่ เอ้ยพาพี่พาน้อง ตำ
เอานัว
อันนี้น้ำตาลจ้าอย่าเพิ่งตกใจ
ยายนี่นะ
น้ำตาล อันนี้ผงนัวจ้า ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยใส่เมมันหลายๆเลย รับตาไว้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 
โอ้
รับตาไว้รับตาไว้
เป็นกูสักคู่ใส่เบิดกระปุกแล้ว
รับตาไว้รับตาไว้จ้าบ่เห็นบ่เห็นเนาะจ้าพี่น้องจักไม่เพียงบ่โหบ่เห็นเนาะจ้าอัน มาคือ เอากูกูอันมีเท่าเดียวบัด
ใส่แมงเบิดหน่วยรถ
เบ้
มึงเด้อ
ย เบ้ย
ไม่ใส่เพลงนะ
เอาแล้วก็ นี่จ้า
เออโอ้ยสาดแมมเลยบ่แมนบ่ถือ
มันอันนี้เอิญยังคะพี่น้อง
เห็น
ร้านเขาเอิญมานอน
เห็นได้สิใส่หมักหน้าได้แบบนี้ เอ้ย ตะเสียบจ้ะ
แม่มึงกันเนาะ มันคือขี้ลายแท้บัดนี้
เอ้ย
นี่พี่เล็ก
อยากได้มีดเด้
นี่
โอ้ยรุ่นเด้อ
บีบเลย
เดี๋ยวจะใส่ดิ ใส่หลายๆอืม เอ้ยหมักหน้าได้จ้าบัดนี้
เช็คเล็กหน่อย เช็คหน่อยได้ใส่มาห้องแม่แม่มือมือ
เขากระสิทวกเมื่อตัวอีนี่เขาว่า เขาว่าพ่ออยู่
นะคือแม่เขาดิ
พ่ออยู่ป่าเฮ็ดย่ำกลางคืนนี้ เม็ดป๊บจ้ะพี่น้อง
เดินหาเด้อพี่น้องเด้อ
ประเดกจ้าบัดนี้
น้ำแดงมึงชิแล้วอีนี่กูอิ่มแล้วได้นี่
อืมซิมสกอนซิมสกอนจ้า เอ้ย
เข้มเนาะ
ซิมซิมกันเด้อจ้าซิมกัน แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ อ่ะ เอาบะแมน
โอ้ยความลับเลยแล้ว
อุ้ย
เอ้ค่ะพี่น้อง
อุ้ยจ้านี่จ้าอุ้ย
ดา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  ดา
อ่ะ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 เอาเอาบัตรนี่
ดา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 
เอ้ย
ดาดาดา
อันนี้อันนี้เขาเอิ่นบ่บ่แม่นตำเนาะเขาเอิ่นมาเลาเนาะ
เหลา
เลาหลายกลัวจ้ะ อ่ะเทบัตซะ
คือของผัวมึงอย่าบอกอีนี่
อ่ะ
ซ้ำดับ
มึงอยากมันลืนอ่ะ สู่เขาสู่เขาลุยสู่เขาสู่เขาอ่ะ
เออในครบ
เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน
มาจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่
ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อ
กลัวบักคักนะใส่บวงขออนุญาตใส่มือได้จ้ะ
มานอน
เอ้ย
จวด จวดคักจวดแน่พี่น้อง
เราสบายนางจ้ะ
สไปนางกุ้งลวกเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งลวกหอยแครงลวก แล้วก็ หอยเก็ดคือเกาพี่น้อง
เอาแก้วเหรอ
หอยเก็ดแก้มหน่อไม้
ไม่ต้มน้ำใหม่น้ำจ้ะ
แก้มหน่อไม้หมูย่อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขอคำนี่นะ ขอคักๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อขออย่าเสียมารยาท ทำลายแตก
คู่มันนั่งกูไปเรียนกูก็บ่ไปวินาทีเนี่ย
เตะปากแล้วแล้ว
กูให้พอออกฮอดพอออกผมมานั่ง
อ๋อฮะ
หวานจ้ะพี่น้อง
รายการครับพี่น้องเอ้ย
จับไปตุยตุย
นัว
นวด
นัวพี่น้องนัว หอยธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ หอยเกล็ดหอยหอม
ผักหยังนะ
หอยหวาน
จองบ่
ผักผักผักกันจองบ่
อืม กินมาได้ก็ไม่ได้กินจักเทื่อ
อืม
อืมเนาะ อืม เด็ด
กุ้งสดเนาะ
อืม
แซ่บจ้ะเมนูนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะโอ้ยบ่ผิดหวังจ้ะ
หวาน หวาน
สบายนางไหมพี่น้อง สบายนางนี่เป็นสบายด่างงัวเด้อพี่น้องบ่แม่นสบายด่างหมูเด้ หมูมันบ่มี แล้วไปถามหา อันนั้นได้ สบายนางงัว แซ่บพี่น้อง สดๆเลย เบิ่งพี่น้อง อืม
โอ้ยพี่น้อง แซ่บจ้ะแซ่บโอ้ย สิเดล่าไปก่อนเด้อจ้ะฝนกะสิไล่ ลังมาแล้วจ้ะ มันนี้สิได้กราบพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า มีความผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยณที่นี้เด้อจ้าแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้าส่องใหม่จ้าจ้าสวัสดีค่ะ